เรื่องผีแม่ม่าย
มีความเชื่อว่าหญิงสาวที่ตายโดยไม่ได้เข้าพิธีแต่งงาน จะกลายเป็นผีแม่ม่าย เนื่องจากดวงวิญญาณของเธอไม่ได้ไปเกิดใหม่ และยังคงโหยหาความรัก ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อแก้วกัลยา นางเป็นหญิงงามแห่งหมู่บ้าน เป็นที่หมายปองของชายหนุ่มทุกคน แก้วกัลยามีคู่หมั้นชื่อขุนศรี นักรบหนุ่มรูปงาม ทั้งสองรักกันมั่นคง และเตรียมพิธีจัดแต่งงานกันอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แต่แล้วโชคชะตากลับเล่นตลก ขุนศรีถูกเรียกตัวไปรบ นางแก้วกัลยาทำได้เพียงภาวนาให้เขากลับมาอย่างปลอดภัย หลายเดือนผ่านไป ข่าวร้ายมาถึงหมู่บ้าน ขุนศรีเสียชีวิตในสนามรบ หัวใจของแก้วกัลยาสลายลงทันที นางเศร้าโศกเสียใจถึงขีดสุด ไม่กิน ไม่ดื่ม วันหนึ่ง นางตัดสินใจจบชีวิตตนเอง ภายใต้แสงจันทร์เพื่อตามชายคนรักไป แต่ดวงวิญญาณของแก้วกัลยาไม่สามารถไปสู่สุคติได้ เพราะเธอยังมีห่วง เธอยังคงตามหาคู่หมั้นของเธอ คืนแล้วคืนเล่า ผีแม่ม่ายปรากฏตัว ล่อลวงชายหนุ่มด้วยรอยยิ้มหวานและพรากพวกเขาไป ทุกครั้งที่ผีแม่ม่ายมาเยือน หมู่บ้านจะมีชายหนุ่มล้มตายโดยไม่มีสาเหตุ ทุกคนเริ่มหวาดกลัว ผู้เฒ่าผู้แก่แนะนำให้แขวนเสื้อแดงหน้าบ้าน เพื่อให้ผีแม่ม่ายเข้าใจว่า บ้านนี้มีหญิงอยู่แล้ว และไม่มาพรากชายไป แม้จะผ่านไปกี่ร้อยปี ตำนานของผีแม่ม่ายก็ยังคงอยู่ วิญญาณของเธอยังคงตามหารักแท้ที่ไม่มีวันหวนคืน
เรื่องที่สอง ผีเงือก
ณ หมู่บ้านชาวประมงริมทะเลแห่งหนึ่ง มีตำนานเล่าขานถึงผีเงือก หญิงสาวผู้ถูกสาปให้กลายเป็นเงือก หลังจากทรยศคำมั่นสัญญากับวิญญาณทะเล นางเฝ้ารอคนมาปลดปล่อยคำสาปใต้ผืนน้ำด้วยเสียงเพลงอันโศกเศร้า วันหนึ่ง ชายหนุ่มนักเดินเรือชื่อนาคิน บังเอิญได้ยินเสียงเพลง และถูกดึงดูดเข้าสู่ตำนานที่หลับใหล ณ ริมชายฝั่ง เด็กชายตัวเล็กๆ นั่งฟังเรื่องเล่าจากผู้เฒ่าประจำหมู่บ้าน หากได้ยินเสียงเพลงเศร้าใต้ทะเล อย่าหันมอง มิฉะนั้น ผีเงือกจะพาเจ้าไปสู่ห้วงลึก วันหนึ่ง นาคินผู้ไม่เชื่อเรื่องเล่า นักเดินเรือหนุ่ม เดินทางมาถึงหมู่บ้าน เขาเย้ยหยันตำนาน ไม่มีผีเงือกหรอก มันเป็นแค่เรื่องเล่าหลอกเด็ก ในค่ำคืนนั้น ขณะนาคินออกเรือ เขาได้ยินเสียงเพลงโศกเศร้าแว่วมาจากทางทะเล ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย และเริ่มมองหา เงือกสาวปรากฏกายใต้แสงจันทร์ ผิวซีดเซียว ดวงตาเว้าวอน ช่วยข้าด้วย ข้าถูกสาป ผีเงือกเล่าถึงอดีต นางเป็นหญิงสาวที่เคยทรยศต่อรักแท้ ทำให้ถูกสาปให้เร่ร่อนในท้องทะเล มีเพียงผู้ที่เต็มใจช่วยข้าอย่างบริสุทธิ์ใจเท่านั้น ที่จะปลดปล่อยคำสาปนี้ได้ นาคินต้องตัดสินใจระหว่างเชื่อใจเธอหรือหนีจากตำนาน ในที่สุดเขาเลือกช่วยเธอ แม้รู้ว่าตัวเองอาจต้องเผชิญกับอันตราย นาคินต้องลงไปยังถ้ำใต้ทะเล และนำไข่มุกศักดิ์สิทธิ์กลับมาเพื่อปลดปล่อยนางเงือก วิญญาณทะเลเตือนเขาว่าหากใจไม่บริสุทธิ์ เขาจะติดอยู่ที่นี่ตลอดไป นาคินเผชิญอุปสรรคมากมายและแทบเอาชีวิตไม่รอด เมื่อได้ไข่มุกมา เขายอมสละพลังชีวิตบางส่วนเพื่อช่วยนางเงือก ในที่สุด ผีเงือกกลับกลายเป็นมนุษย์ก่อนจะค่อยๆลับหายไป ขอบใจเจ้านัก ข้าเป็นอิสระแล้ว เสียงสุดท้ายของเธอแผ่วเบา นาคินรอดชีวิตและกลับมาพร้อมตำนานใหม่ ผู้เฒ่าได้กล่าวว่า เจ้าพบความจริงของตำนานแล้วใช่หรือไม่ ทุกตำนานล้วนมีเหตุผลของมัน
เรื่องที่สาม ผีกล้วยหอม
นานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางสวนกล้วยอันกว้างใหญ่ มีหญิงสาวนางหนึ่งนามว่า แม่หอมนวล นางงามหมดจดจนใครเห็นเป็นต้องตะลึง แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในตัวนางคือ กลิ่นกายหอม ชายหนุ่มจากทั่วสารทิศต่างหมายปองแม่หอมนวล พากันมาสู่ขอนางมากมาย แต่ไม่ว่านางจะเลือกเดินผ่านที่ใด ก็จะมีกลิ่นหอมอบอวลราวต้องมนต์ทำให้บางคนถึงกับลุ่มหลงคลั่งไคล้ แต่มีผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า หญิงที่งามเกินไปมักจะไม่ใช่มนุษย์ และยิ่งกลิ่นหอมเกินปกติอาจเป็นสัญญาณของอาถรรพ์บางอย่าง กลางหมู่บ้านมีชายผู้ร่ำรวย เจ้าของสวนกล้วย นามว่าขุนเดช เขาได้ยินเรื่องราวของแม่หอมนวลและต้องการนางมาเป็นภรรยา ไม่ว่าต้องใช้วิธีใดก็ตาม คืนหนึ่ง ขุนเดชพานางมาที่สวนกล้วย ใต้แสงจันทร์ แล้วกล่าวคำสาบานว่า หากข้าครอบครองเจ้าไม่ได้ ก็อย่าหวังว่าใครจะได้ครอบครองเจ้าอีก แม่หอมนวลปฏิเสธขุนเดช เพราะหัวใจของนางมีชายอื่นอยู่แล้ว ขุนเดชโกรธจนคลั่ง ลากนางไปที่ต้นกล้วยหอม ฝังทั้งเป็นภายใต้ต้นกล้วย พร้อมสาปแช่งให้ดวงวิญญาณของนางติดอยู่ที่นี่ตลอดกาล คืนต่อมากลิ่นหอมของแม่หอมนวลไม่ได้จางหายไป แต่กลับอบอวลแรงขึ้น จนคนในหมู่บ้านได้กลิ่นแม้อยู่ไกล แต่บางคนเริ่มฝันเห็นหญิงสาวในชุดไทยเดินวนเวียนอยู่กลางสวน ชาวบ้านคนแรกที่เห็นนาง เขาได้ยินเสียงหวานๆเอ่ยเรียกชื่อเขา แต่เมื่อหันไปกลับเห็นหญิงสาวในชุดไทย ผิวซีดเซียว มีกลิ่นกล้วยหอมรุนแรง เมื่อชาวบ้านสงสัยจึงไปขุดที่ต้นกล้วยหอม และต้องตกใจเมื่อเจอเส้นผมดำยาวของหญิงสาวโผล่ออกมาจากรากต้นกล้วย ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเข้าไปในสวนกล้วยยามค่ำคืน เพราะมักมีเสียงหัวเราะแผ่วเบา พร้อมกลิ่นหอมที่ลอยมาตามลม ชาวบ้านจัดพิธีเชิญดวงวิญญาณของแม่หอมนวลออกจากต้นกล้วย โดยใช้ดอกไม้และน้ำมนต์ก่อนเผาต้นกล้วยนั้นทิ้ง แม้หมู่บ้านจะกลับสู่ความสงบ แต่ทุกวันนี้หากใครเดินผ่านสวนกล้วยยามค่ำคืน จะได้กลิ่นกล้วยหอม เขาอาจกำลังถูกแม่หอมนวลจ้องมองอยู่ก็ได้ เรื่องที่ 4 ผีน้ำมันพราย มีหมอผีผู้หนึ่งชื่อ พ่อครูดำผู้เชี่ยวชาญไสยเวท เขาต้องการสร้างน้ำมันที่สามารถบังคับวิญญาณให้ทำตามคำสั่ง และทำให้ผู้ที่สัมผัสมันตกอยู่ในมนต์เสน่ห์ เขาเลือกใช้ดวงวิญญาณของหญิงสาวที่ตายท้องกลมในคืนเดือนดับ เขานำร่างของหญิงสาวมาสวดคาถา ปล่อยให้เปลวไฟจากเทียนดำเผาไหม้ช้าๆ จนไขมันละลายออกมา เก็บเป็นน้ำมัน และนี่คือต้นกำเนิดของน้ำมันพราย ไอ้ทิดชายหนุ่มวัยเบญจเพสผู้คลั่งรัก เขาหลงใหลในความงามของพิมพ์ หญิงสาวลูกขุนนางผู้สูงศักดิ์แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหน พิมพ์ก็ไม่เคยชายตามองเขาแม้แต่นิดเดียว ด้วยความแค้นและรักที่บีบคั้น ไอ้ทิดหันหน้าเข้าหาหมอผีเฒ่าที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน หมอผีมองหน้าไอ้ทิดก่อนจะส่งขวดน้ำมันสีเข้มให้ เจ้าต้องป้ายที่ผิวของนาง แล้วนางจะรักเจ้าเหมือนตายแทนได้ เสียงของหมอผีบอกกับไอ้ทิด ไอ้ทิดรับขวดน้ำมันมา ดวงตาเต็มไปด้วยความหวัง โดยไม่รู้เลยว่าอะไรบางอย่างกำลังมองเขาอยู่ในเงามืด ในคืนเดือนดับไอ้ทิดใช้จังหวะที่พิมเผลอแอบแตะน้ำมันพรายลงบนหลังมือนุ่มของเธอ เพียงไม่นาน แววตาของพิมก็เปลี่ยนไป เสียงพิมกระซิบอย่างหลงใหล ทิดอยู่กับข้านะ ข้าอยากอยู่กับเจ้า ไอ้ทิดยิ้มกริ่ม ไม่คิดเลยว่าเพียงแค่หยดเดียวจะทำให้พิมพ์คลั่งรักขนาดนี้ คืนแรกผ่านไปด้วยดี แต่คืนที่สองพิมพ์เริ่มเปลี่ยนไป เธอไม่กินข้าว ไม่หลับตา มองหน้าไอ้ทิดนิ่งๆทั้งคืน ที่น่ากลัวที่สุด ไอ้ทิดเริ่มได้กลิ่นหอมแปลกๆโชยออกมาจากตัวพิมพ์ เป็นกลิ่นน้ำมัน คืนที่สามไอ้ทิดเริ่มทนไม่ไหว เขารู้สึกว่า พิมพ์ไม่ใช่พิมพ์คนเดิมอีกต่อไป ใบหน้าของเธอเริ่มแปลกประหลาด ดวงตาขาวโพลน มุมปากฉีกยิ้มแปลกๆ เขาวิ่งหนีไปที่ห้องนอน หยิบกระจกมาส่องดู ในเงาสะท้อน เขาไม่ได้เห็นตัวเอง แต่เป็นร่างของหญิงสาวอีกคนหนึ่ง ผมยุ่งเหยิง ตาโบ๋ดำ ไอ้ทิดเบิกตากว้าง นึกออกในทันที หญิงสาวที่เขาเห็นในกระจก คือหญิงที่เคยถูกฆ่าเพื่อทำน้ำมันพราย และเธอกำลังกลับมาทวงคืนร่างของพิมพ์ไปสู่ปรโลก รุ่งเช้าไม่มีใครพบศพของพิมพ์ มีเพียงคราบเลือดแห้งกับรอยเท้าของใครบางคนที่ลากออกไปทางป่าช้า ส่วนไอ้ทิดก็หายตัวไปตลอดกาล
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อๆ ไปนะคะ